สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการเข้าแบบสำหรับเทปูนทำร่องน้ำในสวนอินทผลัมกันค่ะ ร่องน้ำที่เห็นนี้นะคะก็จะมีความยาว 50 เมตรค่ะ เราจะใช้จอบ พิเศษนะคะที่เราทำขึ้นมาเองในการ ตัดแต่งปากร่อง นี่ค่ะ ลักษณะของจอบที่เรา DIY ขึ้นมานะคะเราจะทำการเชื่อมเหล็กบนสันหูจอบแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อตัดแต่งปากหลุมแล้วก็ทำการโกยดินขึ้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบแบบเหล็กค่ะ โดยแบบเหล็กที่เราใช้นะคะก็จะมีความสูง 1.20 เมตรความกว้าง 60 เซนติเมตรนะคะด้านในเราก็จะทำการปูไวเมตเสร็จแล้วค่ะ สำหรับค่าเช่าแบบที่แม่น้องซันเช่ามานะคะ ก็จะเป็นค่าเช่าแบบ ทั้งหมด 1,240 บาทต่อวันนะคะ สำหรับความยาวของร่องน้ำ 50 เมตรค่ะ เราก็จะวางแบบ ในลักษณะหรือท่าตั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการตีตัวหนอนค่ะ สำหรับค่าแรงในการใช้รถขุดนะคะ รถแมคโครเขาก็จะคิดวันละ 5,000 บาทค่ะสำหรับการขุดทำร่องน้ำแบบนี้นะคะ ระยะเวลาการขุดก็จะอยู่ที่ 1 วันค่ะสำหรับการ ขุดทำร่องน้ำในสวนอินทผลัมความยาว 100 เมตรนี้นะคะ ปัญหาที่ช่างพบเจอบ่อยๆนะคะในการเทปูนลักษณะที่เป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ ต้องใช้แบบวาง จากนั้นก็จะใช้ไม้ยูคาที่เราซื้อมาค่ะ ไม้ยูคาที่เราซื้อมานะคะก็จะอยู่ที่ลำละ 20 บาทค่ะเราจะนำไม้ยูคานะคะมาตัดค้ำยันแบบค่ะ เพื่อที่จะกันไม่ให้แบบแตกนะคะ เวลาที่เราเทปูนค่ะ งบประมาณในการซื้อ ไม้ยูคานะก็จะหมดไป ประมาณ 2,500 บาทค่ะสำหรับการซื้อไม้ยูคา ลำขนาดนี้นะคะ วิธีการยึดปากร่องน้ำนะคะ เราจะทำการมัด ทั้งสองด้านนะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้แบบนะคะแตกหรือมีปูนทะลักออกมาค่ะ สองมือแล้วเลย
อันไหน
ขุดดิน
สองมือเลย โอ้เดี๋ยว
ส่วนค่าแรงในการทำร่องน้ำนะคะ ค่าแรงนี้ก็จะรวมการเช่าแบบของช่างด้วยนะคะ ช่างก็จะคิดตารางเม็ดละ180 บาทค่ะ เมื่อเรายึดไม้ยูคาแน่นหนาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเทปูนค่ะ ถ้าเราค้ำยันไม้ยูคาไม่แน่นหนาพอนะคะ แบบก็อาจจะขยับได้ค่ะ ในคลิปนี้ก็อาจจะ มีปัญหาบ้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม้ยูคามีจำนวนจำกัดค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ